เทศไทยเนี่ยเอาใจจีน ดูง่ายๆนะ call center เนี่ยแก้ตั้งนานไม่สำเร็จ ท่านหลิวผู้ช่วยรัฐมนตรีมาจากจีนมาบอกตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำมันแป๊บเดียวนี้เนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะถูกกลืนทั้งเป็นนะครับ
นี่แม่งโหด อือหือ
จะถูกกลืนนะครับเราแทบจะไม่เหลือธุรกิจอะไรเข้ามาเป็นเชดมี่เสียสาขามากกว่าแมคโดนัลด์อีกมาในไทยขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยแล้วตอนนี้ซึ่งอันตรายมากเขามาทำในธุรกิจที่คนไทยทำอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เริ่มมีแล้วคล้ายๆ convenience store ก็เริ่มมีแล้ว
หมายว่ามีเขาเป็นของจีนน่ะเหรอ
นี่เป็นของจีนมีแล้วนะฮะอย่างเนี้ยแถวรัชดาเนี่ยนำเข้าของจีนมาหมดเลยแล้วก็ไม่มีอย.อะไรพวกนี้ด้วยรัฐบาลก็อ้าแขนรับแบบไม่มีมาตรการอะไรมาป้องกันน่ะ
อืม อืมไม่กีดกันอะไรเลยอ่ะ
คือจีนนี่มันเหมือนน้ำเหมือนน้ำทะลักมาแล้วแบบทะลักมาแล้วท่วมบ้านทั่วเมืองอ่ะ
อืม
คุณต้องมีเขื่อนสิ
อืมอืม
ยิ่งถ้าประเทศไทยเราเนี่ยคุณขอให้มีเงินเนี่ย มันพูดทุกอย่างผมเอาลูกผมมาเรียนเลยในโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยผมก็เจอลูกท่านคนโน้นท่านคนนี้เดี๋ยวมัน10
อืม
ปีโตไปมันรู้จักหมดเลย
ก็ connection อ่ะ
ใช่คืออันนี้ฝังตัวเลยนะ
อืม อืม
คือที่เห็นนี่ยังไม่เท่าไหร่นะแล้วนายเขาไปฝังตัวระดับบนเลย
แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีแล้วเหรอ
มีอย่างนี้แล้ว
อ๋อมีแล้วใช่ไหม
ทำมาแล้วเป็น10 ปีแล้วพวกนี้มันก็คือคนไทย
โอ้ยระดับนักการเมืองอ่ะสูงอ่ะระดับสูงอ่ะ
เป็นระดับหุยซู
เจ้าสัวเจ้าสัวนู่นนั่นนี่
เป็นระดับเรียกว่าหุยซู
อืม
เป็นระดับที่อยู่ในอันดับอ่ะก็รู้จักกันหมดยกหูโทรศัพท์กันก็จบ มันมีอาจารย์คนหนึ่งอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งแถวลาดกระบังทำไว้เมื่อประมาณเป็น10 ปีมาแล้วนะ
อืม
คนจีนอย่างนี้นะ
อืม
4.0 นะ
อืม
800,000 คนอยู่ในไทย
ตอนนี้เหรอ
นี่10 ปีที่แล้วมากกว่าสิมากกว่าสิ
10 ปีแล้ว 800,000เหรอตอนนั้น
800,000มากกว่าสิมากกว่า
เป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย
เป็นล้านแล้ว
อืม
และผมเนี่ยเคยไปพูดที่สปป.ลาวเมื่อประมาณสักเป็น10 ปีแล้วประมาณ 50,000 10 ปีที่แล้วนะ
อืม50,000
ผมบอกพี่น้องสปป.ลาวว่า SME นะครับหนึ่งคนจีนเนี่ยเท่ากับ10 คนลาวนะ
หมายถึงอะไรฮะ
คือพลังค่าพลังเหมือนเกมอะค่าพลังคือความขยัน network เครือข่ายเนี่ย
อืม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 
เขาเข้ามา 50,000 เข้ามา 50,000เท่ากับ500,000ถ้าคุณไม่ขยันเท่าเขาเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้นะ
สมองอะไรเงี้ยอืม
ถ้าคุณมีวิธีการอย่างนี้นะไม่มีโอกาสชนะจีนเลยคือที่ยืนก็แทบจะไม่มีเพราะว่าจีนทำงาน 9 9 6 9 โมงเช้า3 ทุ่ม 6 วัน
อืมนายซิกอืม
นะแล้วคนจีนเนี่ยเขามาก่อนเวลาถือเป็นการให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติวิทยากร
อืม
จีนไม่ใช่เรียนแค่รู้หรือเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้เขาเรียนก่อนรู้ก่อนทำก่อนได้เปรียบถามหน่อยว่าธุรกิจอะไรที่จีนไม่มาดีกว่า
น่าจะ
ช่างตัดผมก็มานะติดถนนพระราม 9เลยผิดกฎหมายแล้วมีใครทำอะไรไหมล่ะ ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนส่วนวัฒนธรรมเนี่ยของในร้านเนี่ยไม่มีอย.มีคนไปแจ้งนะโอ้เก็บใหญ่เลยอีกวันหนึ่งก็เปิดเหมือนเดิมคุณจะทำอะไร คุณไม่ตายทั้งเป็นแล้วคุณจะตายตอนไหนตายทั้งเป็นคือว่าระหว่างที่เราจะตายเรายังลืมตายอยู่เลยอ่ะหมายถึงว่าเรายังไม่ตายเราเห็นเราตายอ่ะคือจีนเนี่ยมันจะเหมือนมะเร็งดีเสียวหูกันช่วยกันโอ๊ตผลิตของถูกของดีให้ลือเราก็ไม่รู้ก็เป็นไปเรื่อยๆสุดท้ายก็
อืม
ตายแล้วถ้ามาจากจีนเนี่ยเงินก็ไหลไปจีนหมดสิ
มนุษย์เงินเดือนตาย
การจ้างงานก็ไม่ได้เกิดในเมืองไทย
อืม
การซื้อวัตถุดิบก็ไม่ได้เกิดในเมืองไทย
อืม
ตายหมดยกตัวอย่างรถหนึ่งคันเนี่ยญี่ปุ่นเป็นเจ้าของแบรนด์ก็จริงแต่ว่าก็มีคนไทยที่ได้ก็มีการจ้างงานที่เข้ามาเนี่ยจีนก็เอาชิ้นส่วนอะไรมาหมดเลยและยิ่งรถ
ยัง อืม
EV เนี่ยมันไม่เยอะอยู่แล้ว
อืม
แล้วจีนเนี่ยทั้งโลกเวลาไปที่ไหนนะจ้างคนจีนเอาคนจีนไปด้วยประมาณ 80% จ้างคนท้องถิ่นประมาณไม่เกิน
อ่ะ อืม
20และถามว่าคนไทยได้อะไรแล้วเจ๊งหมด แล้วมันก็ชวนกันมาจีนมันก็ชวนกันมามันก็มี TikTok เป็น spy ไง TikTok มันรู้นี่เฮ้ยอันนี้ขายดีไม่ดีมันตรวจได้นี่
อืม รู้แน่นอนถ้ามีอะไรป้องกันโดยรัฐบาลเนี่ยมันก็จะถูกกลืนกลืนกลืน
กลืนทั้งเป็นด้วยนะท่านผู้ชมเอาง่ายๆเหมือนจีนเนี่ยคืองูเหลือม
อืม
แล้วกำลังคลานมาแล้วเรารู้ด้วยแต่เราไปไหนไม่ได้ แล้วมันอ้าปากมางับเรากลืนไปเรื่อยๆเราก็รู้มันกลืนเราก็ทำช่วยตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย มันไม่มีคนที่เป็นรัฐบาลมาช่วยง้างปากงูแล้วก็ดึงงูออกไปไม่มี
ซึ่งตอนนี้รัฐบาลของเราเขาได้ง้างปากบ้างหรือยัง
รัฐบาลเนี่ยก็ไม่ทุกอย่างนะแต่ส่วนใหญ่เป็น unhelpful help
คือ
ช่วยเหมือนไม่ได้ช่วย ท่านผู้ชมเคยเจอคนไหมปากก็บอกว่าช่วยแต่สิ่งที่ทำเนี่ยเหมือนไม่ได้ช่วยอ่ะเอาผมยกตัวอย่างนะอย่างรัฐบาลเนี่ยตอน
เออ
SME แย่ๆเอ้ามีเงินเนี่ยจะช่วยไม่เคยตกมาถึง SME ที่แย่เลยนะเพราะ SME ที่แย่เนี่ยไอ้แบงก์ก็ไม่ปล่อยเดี๋ยวกูเป็น NPL
อืม
แบงก์จะปล่อยก็ปล่อยลูกค้าตัวเองที่เป็นดีอยู่แล้ว
อืม
SME ก็ตายไปเรื่อยๆและ SME ที่ยังดีอยู่เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่มีอนาคตก็เพราะว่าประเทศไทยไม่มีอนาคตเขาถึงไม่ซื้อ
โอ้
ผมยกตัวอย่างว่าทำไมเนี่ยคุณผู้ฟังคุณบรรทูล่ำซำคุณบรรทูว่าจากประสบการณ์หลายสิบปีที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยถ้าโจทย์เปลี่ยนเรายังทำตัวในโจทย์เดิมอยู่เหมือน MK เนี่ยโจทย์เปลี่ยนแล้วคนไม่ได้มาห้างแล้ว
อืม
คนมาห้างมันก็ไม่ได้มากินอะไรทุกอย่างในห้างแล้ว
อืม
นะบางทีผมไปพารากอนเนี่ยผมก็กินไอ้ที่มันเป็นถุงอาหารเนี่ยผมไม่ค่อยไปกินในร้านนะ
อืม
ผมกินที่แบบเป็นจานๆอะไรจำนวนสุกี้ผมกินเอวิส110
อืมอืมอืม
บาทเอง
อืม
110 บาทนี่คือพิเศษแล้วนะ
food court feel นั้น เออ food court
food court อะพูดง่ายๆผมไม่กินตามร้านตามร้านนี่แพงผมไม่กิน
อืมอืม
นะผมเอาเงินไปซื้อผมเอาเงินไปซื้อหนังสืออะไรดีกว่า
อืม
ใช่ไหมอันนี้คือโจทย์เปลี่ยนอยู่ในโจทย์เดิม
อืม
หรือโจทย์เปลี่ยนเห็นแล้วแต่แก้ช้าเกินไป
แก้ช้า
หรือแก้เร็วแต่แก้ไม่เป็น โจทย์มันต้องใช้แคลคูลัสแต่ผมเป็นแค่บวกลบคูณหาร
เออเออเข้าใจ
เสร็จเลยคือโจทย์มันยากไปและทุกวันนี้เนี่ยโจทย์ประเทศไทยมันยากมาก
อืมอืมอืม อืม
ไม่รู้ว่าตอนที่แล้วพูดให้ป้ากุ้งฟังบอกว่า
ครับ
ผมว่าต่อให้คุณทักษิณพร้อมคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วตอนอายุ40กว่าเนี่ยมาบริหารประเทศตอนนี้ยังลำบากเลย
พีคพีค
เพราะอะไรหนึ่งสมัยคุณทักษิณมาจีนยังไม่ขนาดนี้
อืม อืม
ในระดับโลกรัสเซียก็ยังไม่ได้ทำแบบนี้
อืม
ค่าแรงก็ไม่ได้สูงขนาดนี้คนไทยก็ยังไม่แก่ขนาดนี้แต่ตอนนี้หมดแล้วเอาจีนก็เป็นแบบนี้ส่งของถูกมารัสเซียก็เป็นแบบนี้อเมริกาเป็นแบบนี้ค่าแรงคนก็สูงไปเรื่อยๆคนก็แก่ลงเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่อยากทำงานหนักตลาดหุ้นมันสะท้อนอะไรล่ะตลาดหุ้นมันก็สะท้อนผลประกอบการของประเทศไทยนี่แหละเมื่อประมาณ15ปีที่แล้วแลนด์เฮาส์
อืม
แลนด์เฮาส์เป็นแบรนด์ที่คนบอกว่าแพง
อืม high brand
ซื้อไม่ได้หรอกบ้านแพงแลนด์เฮาส์ทำแคมเปญออกโทรทัศน์เลยนะสมัยก่อนยังดูอยู่คนอายุต่ำกว่า30ซื้อบ้านแลนด์เฮาส์แต่
แคมเปญแบบนั้นรณรงค์แบบนั้นอืมอืม
ใช่แต่ตอนนี้คนต่ำกว่า30ก็มีที่ซื้อได้แต่มันน้อยก็พวกเก่ง TikTok เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเจ้าของแบรนด์มี
ไม่เยอะ
0.001 มันน้อย
ไม่เยอะ เรื่องจีนเข้ามาครอบงำประเทศเราเนี่ย
กลืน
อาจจะคำว่ากลืนแล้วกันตอนนี้มันกลืนไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมว่าเกินครึ่งแล้ว
เกิน50แล้วเหรอ
50%
ถ้าลูปนี้ยังอยู่ถ้ายังไม่มีนโยบายอะไรมาช่วยเนี่ยอาจารย์ว่าอีกกี่ปีเบ็ดเสร็จ
ผมไม่เกิน10 ปี
ไม่เกิน10 ปี
ไม่เกิน 10 ปี
แล้วพอเบ็ดเสร็จมันจะเป็นภาพยังไงอาจารย์
ถ้าเราก็เป็นทาสเขาไง
หมายถึงว่าทุกอย่างที่เป็นอยู่ด้านบนเนี่ยคนจีนจะมาครอบคลุมทั้งหมด
ใช่ตัวอย่างเช่นเฮ้ยเช่าบ้านคนจีนเช่าคอนโดคนจีน
เราคนไทยแต่เราต้องไปจ่าย
นี่แหละใช่ใช่
เราอาจจะไม่รู้หรอกไอ้คนบนคือใครเราจะจ่ายคนไทยด้วยกันนี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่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 
แต่เจ้าของจริงไม่คือคนจีน
ใช่ใช่ใช่